Right, everybody, are you ready for the excitement of Muay Thai?
เอาละครับ เปิดหัววันนี้ครับสู้กันใน รูปแบบมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ครับ
First match of tonight, Thailand versus Iran.
หนุ่ม จากพัทลุงเจอกับนักสู้จากอิหร่าน
Let's give it up for Ayat Zarinfar from Iran.
และนี่ครับคือโฉมหน้าของนักสู้เปอร์เซียครับ
Ayat Zarinfar from Iran at 29 years of age with a record of 19 wins.
จากอิหร่านครับ
มวยสายโหดนะฮะหมัดคมอาวุธหลากหลายกล้าลุยกล้าแลก
วัย 29 ปีครับ อายัตซารินฟา
และสำหรับนักชกในมุมแดงนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับปตักสยาม VK ข้าวใหญ่ from พัทลุ
มาดูจอมโหดจากพัทลุงครับ
ง
ปตักสยาม VK เขาใหญ่
นักชกท่านนี้นะครับอายุ 23 ปีครับ ชนะมาแล้ว 51 ครั้งครับผมดีกรีแชมป์เวทีดังประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงสุดเก่าครับผม
วัย 23 ปีสูง 165 เซนติเมตร
อาวุธว่องไว แข้งหนักสุดๆครับ
นี่ก็เครางามเช่นกันครับ
และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับ ได้แก่คุณยาศาสตร์คนเรียน
และนี่ครับเปรียบเทียบสัดส่วนครับประตักสยามวีเคเขาใหญ่หรือว่าอนุวัฒน์นัดกินปลาครับอดีตแชมป์ Rajadamnern ครับวันนี้จะต้องเจอกับนักมวยจากอิหร่านครับ พ่อหนุ่มเครางามเปอร์เซียครับอายัสรินฟา ส่วนสูงนี่ประตักสยามเสียเปรียบครับ165กับ170ครับแต่เรื่องประสบการณ์นี่ต้องบอกครับ แข่งระดับท่อนซุงเลยครับคนนี้
น้ำหนักแค่ 56 กิโลกรัมนะครับแต่ว่าดูโอ้โหสุดทรงองเอวนี่ถือว่าตัวใหญ่กันทั้งคู่ครับทั้งปตักสยามและก็อายัดครับ
ดูครับ แกจ้องครับ แต่รู้ว่าอนุวัฒน์แข้งหนักอะครับอายัดต้องเข้าหาวงในครับพยายามจะรัดตีเข่าครับ โอ้โหสวยครับ
โอ้โหจะต่อยขวา
ทำได้ดีครับชุดนี้ของอายัด
แต่ลูกเหลี่ยมลูกบิดนี่ของปตักสยามนี่ถือว่าไม่เป็นรองใครในแผ่นดินนี้ครับ
แหมชั้นครูเลยครับ
อดีตแชมป์มาเองครับว่ากันอย่างนั้น
โดนแข้งเข้าไปตัวอ่อนเอวอ่อนเลยครับ อายัด โอ้แกหัวแต่ละแข้งนี้ไม่มียั้งครับ
มาแบบซื่อๆใสๆเลยครับโอ้โหปตักสยามครับ ตอนนี้น่าจะได้ซึมซับแล้วครับว่าแข้งของปตักสยามเป็นยังไงครับอายัด โดนเข้าไปหลายแข้งแล้ว
โอ้ต้องมีสมาธิต้องตั้งสติให้ดีครับอายัด อย่าลืม
โอ้โห
โอ้ย บอลยันหลักครับ
เดินเข้าหาไม่กลัวเลยครับประตักสยามครับวันนี้ ปักศอกเข้าไป
ประตักสยามนี่ไม่ค่อยชอบวงในนะครับ ไม่ค่อยชอบเข่าครับ ไม่อายัดต้อง เข้าวงในให้มากกว่านี้ครับ
ขยับเข้าไปครับประตักสยาม แข้งซ้ายอัดเข้าไปอ้าวเสียหลักครับ
แหมคิดถูกหรือเปล่าครับมายืนรับแข้งแบบนี้ครับอายัด
แม่ซ้ายเริ่มจะเข้าโฟกัสนะครับเริ่มจะจูนเข้าที่เลยครับ
แหมและซ้ายกับขวาด้วยนะครับจังหวะมันโอ้โหต้อนรับแข้งซ้ายของประตักสยามพอดีครับอายัด
ถีบซ้ายเข้าลำตัว โอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาดูครับเด้งเป็นปันชิงบอลเลยครับ ต่อยไม่ถึง โอ้มาต่อยแบบกล้าๆกลัวๆนี่เสร็จสิครับ ดูครับแม่ดูจังหวะมันขาดขาดเกินเกินครับอายาสลินฟา เวียงหมัดกับหลังโอ้ห่างเป็นวาครับ
แม่บางวัดไม่มีตกใจครับ <laughs> ยิ้มครับ
ต่อยขวา
จากหน้าตายิ้มแย้มชัก เริ่มจริงจังแล้วครับอายัด
หมดยกครับ ดูแล้วยังสบายๆครับประตักสยาม ยอดมวยจากจังหวัดพัทลุงครับโอ้โหนี่พี่เลี้ยงนี่ต้องน้ำราดให้มันชุ่มโชกเลยครับนี่ครับหมัดซ้ายครับเต็มๆครับ เจอเข้าไปเสียหลักนิดหน่อย
มาเป็นไม้คู่เลยครับแข้งซ้ายแล้วก็ตามด้วยหมัดนะครับอนุวัฒน์ หรือว่าประตักสยามครับ โอ้ spinning back fist ครับไกลไปหน่อยครับอายัด
มีปักศอกเข้าไปนะครับ โอ้โหหวดเข้าไปพับนอก ไปกันต่อครับยกที่3ครับยกสุดท้าย โอ้จะทำอะไรต้องรีบทำเลยครับอายาสรินฟาครับ3 นาทีสุดท้ายโอ้ยบวกหมัดกัน
เอาแลกหมัดกัน เอาสู้ครับอายัดไม่มีกลัวครับ
แหมสู้แบบนี้สนุกเลยครับถ้ากล้าหน่อยนี่สนุกครับโอ้โห้
โอ ยสองแข้งครับตัวอ่อนเลยครับ
เอายังไงครับแม่เจอหมัดเข้าไปครับ หันหน้าหันหลังหันลีหันขวางครับอายาสรินฟา
จะไปหันหลังให้คู่ต่อสู้ไม่ได้ครับบนเวทีครับอายัด
โอ้ขอกอดครับขอกอดหน่อย นี่ครับวงในก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับ
ประตักสยามแกไม่รอให้ ตั้งสติได้แล้วครับ ตามขย้ำต่อเลยครับ หมัดซ้ายแข้งซ้ายอุ้ย อาการไม่ดีครับอายัด้
โอ ย โอ้เจ็บปวดรวดร้าวครับเจอเข้าไปแต่ละแข้งครับแข้งซ้าย
ขยับเข้ามาครับซ้ายอีกครับหมัด อูศอก
โอ้โหไม่รู้จะกันอะไรแล้วครับอายะซาลิฟาตอนนี้มึนงงไปหมด รวบไว้ก่อนครับซื้อเวลายื้อเวลาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เดินหน้าเข้าไปแม่เสียหลักล้มลงไปครับ
เขินเลยครับอันประตักสยาม
ไม่เจ็บแต่แม่อาจจะมีเขินเล็กน้อยเข้าไปครับหวดซ้ายโอ้
โอ
้
ย
แม่เตะไปที่กระจับครับแต่ว่ากรรมการนับนะครับเพราะการเตะกระจับนี่ถือว่าไม่ผิดกติกาครับ
โอ้ต้องดูภาพช้าอีกทีครับ
ไม่เอาแล้วครับ เอาไหม เรียบร้อยครับโอ้โห
โบกเลยครับกรรมการ ย
จุกเสียดนะครับ
าศาสตร์คนเรียนครับ ดูอาการไม่ดีครับ ต้องบริการภาพช้าครับ
ยังยื นงงๆเลยครับประตักสยามครับ
โดนอะไรเข้าไปครับดูดีๆครับ ถีบ ยันเข้าไปก่อนครับแล้วตัวเองก็เสียหลักล้มลงไป
โอ้โหลูกนี้ครับซ้ายเต็มเต็ม เต็มรักเต็มเลิฟเลยครับ
มันเหมือนจะโดนพับในมากกว่านะ ไม่แน่ใจครับต้องดู
ต้องดูอีกมุมกล้องหนึ่งครับ มุมนี้นะครับ
โอ้ไม่น่าใช่กระจับแล้วครับแบบนี้ อาจจะโดนปลายๆครับเฉียวๆครับ
แต่ว่าก็ กรรมการโบกแกก็ไม่ว่าอะไรครับอายัด
และผู้ชนะในไฟนี้นะฮะก็ได้แก่มุมแด
แล้วก็เป็นประตักสยามวิเคเขาใหญ่ครับชนะในแบบเทคนิค
ง
Knockout ในยกที่3ครับ โชว์พลังแข้งให้เห็นกันอย่างเด็ดขาดครับ